สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E เกียร์ออโต้ Prerunner นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถจัดโอน หนึ่งหมื่น บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงนะครับ หรือจะจัดรวมกับค่างวดก็ได้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย ครับ แปดสิบสี่ งวด หรือ แปดพันเจ็ดร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบเบรก เอ บี เอส Airbag คู่นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดให้ เดี๋ยวเราเก็บงานให้เรียบร้อยครับ ถ่ายให้ลูกค้าดูว่ารถเราเข้ามาเดิมๆนะครับ ไม่มีชน น็อตเดิมครับ ไม่มีขยับ สภาพก็พร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วแคปเปิดได้นะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซลนะครับ ประหยัดนะครับผม มีจอมีกล้องถอยพร้อม สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองครับ แยกไทรน้อยนนทบุรี